เพราะช่วงมีนาเนี่ย ใกล้จะหมดมีนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเปลี่ยนแปลงตำแหน่งดี สามารถดวงจะมีโชคช่วงไหนนะอันนี้คือดูตามไพ่นะ มกราคมมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาช่วงสิงหากันยาเราจะมีโชคการเงินการงานกิจการชีวิตเราพลิกผัน เพราะฉะนั้นพอเข้าช่วงนี้ปุ๊บดวงชะตาเราเนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์ปี65ถามได้นี่คือเหตุการณ์ปี65เราจะถามเรื่องอะไร
หนูอะ อยากทำร้านอะที่ทำเป็นให้ลูกหนูขายของอยู่ที่บ้าน
ได้
แต่ทีเนี้ยคือดวงของหนูมันขายอยู่ที่บ้านไม่ได้ไง
จอนเพราะว่า เดอะชิลอด
ใช่หนูเคยมาดูกับน้าแล้วอะแล้วน้าบอกกับหนูว่าหนูขายที่บ้านไม่ได้ให้ต้องไปขายทางใต้บ้านไป
เดิน ได้ ใช่จอน
ค่ะแล้วทีเนี้ยหนูอะจะให้ลูกหนูขายจะได้หรือเปล่าอะ
ก็ ลูกขาย
นี่หนูก็จะให้ลูกหนูดูด้วยอะ
ลองดูลองหยิบดูเพราะว่า ถ้าถามว่าให้ลูกขายให้อะไรพวกนี้มันก็ต้องดูดวงชะตาลูกอีก
ค่ะ
ว่าลูกจะได้ไหมแต่ดวงเรามันเป็นการโยกย้ายการเดินทาง คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีอ่ะ
แต่ทุกวันเนี้ยคือหนูต้องเดินทางจากบ้านไปที่ร้านขายของอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ขายที่บ้านนะคะ
เราอยากจะมาขยายที่บ้านเนี่ยแต่ไพ่เราดีอยู่นะแต่ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งย้ายที่หลับที่นอนใหม่แล้วชีวิตเราดี
ค่ะ
ไพ่ขึ้นถึงเดอะซัน ก็ถือว่าดีเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาอยู่เดี๋ยวก็ดูว่าดวงลูกอีกทีนึงแล้วเราให้ลูกมาหยิบ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดูดวงตาเรา
เดี๋ยวให้เขามาดูเอง
ตนุกดุมพะสาชะ พันธุปุตตะ พูดถึงปุตตะตำแหน่งปุตตะก็ถือว่าไพ่ก็ยังดีอยู่นะก็ยังใช้ได้วีออฟจูนเนี่ยมันมีความหมายดวงพลิกผันมันเป็นเงินมีเงิน ทำอะไรไม่พอได้มันก็ได้ทำอะไรไม่พอรวยก็รวยเหมือนกับคนบางคนทำบางตอนนี้ทำเหนื่อยแทบตายนะมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคตามมาแต่เราก็ถือว่าไปได้ดีนะดวงดี
ค่ะ
เสาก็คือเหนื่อยอยู่นะขอให้โชคดีนะดวงดีอยู่
ค่ะ
เข้มแข็งไว้ขอโชคดีครับ มันนี่มา เดี๋ยวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เปิดดวงให้ เปิดดวงเอาพกไว้ไปไหนมาไหนดวงติดตัว ถ้าเด็กรุ่นใหม่คงจำเวลาตกฟากได้มั้ง
สี่ สี่โมงเย็น4:30เลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เพราะว่าลัคนาหรือองศามันก็จะย้ายแต่ละราศี เพราะคนนะคนรุ่นเก่าบางทีพ่อแม่เราก็ไม่ค่อยจำหรอก เราก็มาไล่หาเอา 4:30ก็คือ 16:30
เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ4 โมงกว่า
16 นาฬิกา
ๆแต่ตอนนาทีเนี้ยหนูจำไม่แม่น
ไม่เป็นไรเพราะว่า เราเอาอยู่ที่30ไว้ก่อนเพราะว่าเราเอาตาม แผ่นดวงในพกไว้ไปไหนมาไหนก็มีดวงติดตัว ทุกสุขท้อให้นึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ ไม่มีพระอะไรไปเสริฐไปมากกว่าพ่อแม่หรอก ลัคนาราศีกันอาทิตย์เราอยู่ราศีเมษ ก็ถือว่า ดี ราศีเมษเนี่ยเดี๋ยววันที่30ดาว ราหูจรเข้าไปอยู่ เราเป็นคนวันจันทร์ เราเป็นคนวันจันทร์ ราหูจะจรเข้าไปอยู่กับราศีเรานะ วันที่30ลุ่มหลงมัวเมาหูเบาไม่มีเหตุผล ราหูให้ทั้งคุณทั้งโทษเนี่ย ทุกปีราหูย้าย จะทำพิธีส่งเทพราหู แล้วหวยก็จะออกแม่น เนี่ยวัน ที่30ลุงก็จะทำพิธีส่งราหูเนี่ย หวยจะออก บ่อยเลยเนี่ยจะส่งพิธีส่งเทพราหู เดี๋ยววันที่30ราหูจรเข้าไปอยู่กับอาทิตย์เราคือการงานราหูคือลุ่มหลงมัวเมาราหูก็คือให้ทั้งคุณทั้งโทษเกิดกิเลสถ้าเราจะ คิดจะทำธุรกิจการงานทำแล้วดี เพราะราหูเนี่ยมันจะมี ผลที่ดี เพราะดาวจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของ กิจการหรือการงาน ถ้ามีเวลา ของเราลุงจะบอกให้มีที่หนึ่ง วัดถ้ำสตินะ ข้างในจะมีพระปางโปรดอสุรินทราหู อยู่ข้างในอ่ะเราเคยไปวัดถ้ำสติไหม นั่นแหละ คนที่เขาราหูจะเข้าเนี่ย เขาให้ไปไหว้พระเสาร์ไปเข้าเฝ้าพระนอน ไปขอพรพระนั่งดวงจากร้ายกลายเป็นดี เพราะว่าทำไมถึงลุงถึงแนะนำให้ไปไหว้พระนอนปางโปรดอสุรินทราหูที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำสติ เพราะราหูเนี่ยอวดตัวเองใหญ่ตัวเองเก่ง จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เนี่ย พระพุทธองค์ก็เลย ให้ พระพุทธองค์ก็เลยให้ รู้แล้วหรอว่ามึงได้งานใหม่ พระพุทธองค์ก็เลยให้พระอานนท์น่ะทำ ปูที่นอนปูที่ไว้จัดที่ไว้ พอราหูเข้าไปปุ๊บทำให้ตาเห็นธรรม กำลังดูดวงอยู่ เดี๋ยวผมโทรไป ดูแล้วเราว่าได้งานใหม่จะย้ายงานใหม่แล้ว หลานชายนี่ก็ แต่ยันเปลี่ยนงานเนี่ยแต่โชคดีที่มัน ได้งานหางานง่าย ลุงทำเปิดดวงให้ทำแผ่นดวงให้ทำอะไรมันก็ คนบางคนกว่าจะได้งานทำงานก็ค่อนข้างจะลำบาก อันเนี้ย พระคาถาเวลาเราไปทำธุรกิจกิจการอ่ะเราก็ ตั้งนะโมสามจบสวดคำว่ามาตาเปติกสัมภโวโอทนะภุมมาสัปปจโยคำว่านาก็คือธาตุน้ำของแม่โมก็คือธาตุดินของพ่อ สองธาตุรวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มันเป็นนรกจากนรกก็มาเป็นพุทธะ พุทธะก็คือก้อนเลือดนั่นแหละจากพุทธะก็มาเป็นเปสิ เปสิก็คือชิ้นเนื้อวันที่แม่คลอดมาก็คือแผ่นดวงตาเทวดาก็ลงแต่ละองค์ก็ประจำแต่ละราศีก็เป็นดวงตาแล้วแผ่นดวงให้แม่อธิษฐานจิตให้พกไว้นะ แผ่นดวงก็คือพระบิดามารดาอันนี้ก็คือ ตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเก็บไว้ เวลาไปสอดไว้ใต้ฐานพระประจำวัน เกิดหรือว่าเอาไปฝากไว้พระนอนปราบ โปรดอสุริราหู มันก็จะดีดูกรรมใหม่อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงกรรมเก่าของเรา ราหูจะจรเข้า มีเวลาไปไหว้พระเสาร์ไปเข้าพระนอนขอพรมานั่งดวงจากร้ายกลายเป็นดี เราเคยมาดูดวงหรือยัง
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยลุงก็จะดูให้3เซตเซตแรกจะดูพื้นดวงตาต้นทุนชีวิตธุรกิจทำอะไรที่จะเหมาะสม เซตที่2ก็คือเหตุการณ์ปัจจุบัน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ถามได้คือเซตที่2เซตที่3คือช่วงอายุช่วงอนาคตนะ ใช้มือซ้ายตัดครับ ดาวศุกร์ ดูว่าเป็นไง ราหูก็คือสื่อออนไลน์ งานด้านอิเล็กทรอนิกส์หรืองานค้าขายแบบอะไรที่นั้นอ่ะ ขนาดย่อยได้ใช้มือซ้ายหยิบไม้หนึ่ง10 ใบ นี้ลุงจะดูพื้นดวงตาต้นทุนชีวิตธุรกิจทำอะไรที่เหมาะสม ตัวเราเองเป็นคนราศีเมษลัคนาอยู่ราศีกันราศีกันเพราะชีวิตมันต้องอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นเราจะทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับบ้านกับรายได้นี่คือความหมายเกี่ยวกับพื้นดวงตาเรา หรือเราจะศึกษาเกี่ยวกับ บำบัดรักษาหรือไปเป็นหมอยงหมอยาหรือว่าเป็นทำอะไรที่การ ให้เกิด ประโยชน์เกี่ยวกับ ร่างกายคนก็ดีถ้าเราจะทำอะไรที่บ้านเนี่ยหรือเราจะทำกิจการที่บ้านเราเปิดร้านขายของขายอาหารหรืออะไรที่ให้มันเกิดเป็นยาเนี่ยดีนะบางทีเกิดขายพวกน้ำปั่นน้ำอะไรที่เป็น สมุนไพรอะไรพวกเนี้ยได้ น้ำมะตุมอะไรพวกเนี้ยดีนี่คือของเราเพราะดาวจันทร์ก็คือตัวแทนของธาตุน้ำ ไพ่เจ็ดเหรียญก็ถือว่าดีนะดวงชะตาเราเนี่ยหาเงินสร้างบ้าน จากกิจการจากธุรกิจของเราภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองหามาได้ดี ค้าขายความหมายแห่งอารมณ์เกี่ยวกับ เจรจาการค้าขายพ่อค้าวานิชผู้ธุรกิจก็ถือว่าดีเพราะไพ่แบบนี้ไพ่ The Lovers เป็นไพ่แห่งการมีเสน่ห์ หรือบางทีตัวเราเอง อารมณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงนะ บางทีคนเราบางทีนานๆไป จิตใจกลายเป็น หญิงกลายเป็นชายหรือว่าเป็นพวกอารมณ์สองเพศได้หรือบางทีคู่ครองเราอาจจะเป็นพวก คู่ครองที่เป็นเพศเดียวกันก็มี จะขายหัวเถื่อนก็ยังได้ตามบ้านเนี่ยจดหวยจดอะไรพวกนี้ได้เพราะของลับๆ Wheel of Fortune ได้พื้นดวงชะตาเราทำอะไรที่อยู่บ้านอยู่ กิจการกับ บรรพบุรุษดีเพราะไพ่วันนี้ Wheel of Fortune ดวงชะตาเราดีนะทำกิจการงานกลับบ้านได้ หรือบางทำกิจการขนาดใหญ่ได้ สื่อออนไลน์เนี่ยถ้าเราจะมา ทำธุรกิจหรือกิจการที่บ้านนะลุงจะแนะนำให้ทำเพิ่มเติมนะขายออนไลน์เปิดทำอะไรทุกวันนี้ทำสื่อออนไลน์ได้ดีเพราะไพ่วันนี้คืออิเล็กทรอนิกส์ ค้าขายออนไลน์ ทำกิจการเปิดร้านค้าขายออนไลน์ทำอะไรพวกนี้ทำไปเถอะทำแล้วสามารถที่จะมั่นคง เห็นเปล่าคนที่เขาทำขายออนไลน์ทุกวันนี้เขาทำได้แบบ กิจการขนาดใหญ่เลยเปิดร้านขายออนไลน์อะไรพวกนี้ได้ดวงชะตาหรือดวงชะตา เดี๋ยวราหูเข้าก็ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ย อุปสรรคปัญหาถึงเวลา คิงถือดาบดาบก็คืออุปสรรคคิงก็คือความเหนื่อย ก็ระวังอย่างเดียวคือเพราะว่าอารมณ์เท่านั้นแหละอารมณ์เราบางทีเปลี่ยนแปลงมันจะไปขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีเราก็ต้องยอมบ้าง พ่อแม่หรือ มารดาหรือว่าครูบาอาจารย์เขาอะไรเราก็ฟังบ้างเพราะไพ่วันนี้มักจะมีทิฏฐิกับคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่า พูดเจรจา นำมาถึงความสำเร็จ เพราะพื้นดวงชะตาเราเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าไม้เท้าคือได้มาจากการพูดนะการพูดการเจรจา ดวงชะตาเราเนี่ยมันเป็นความหมายแห่งความหมายแห่ง พูดแล้วคือ อย่าไปแช่งใคร เพราะว่าสิ่งที่ได้มา มันก็จะนำพาซึ่งทำให้เดือดร้อนพูดแต่สิ่งดีๆไว้ก่อนเพราะตัวเราเองเนี่ย เมดิเชียน หมอดูได้ หยิบของข้างตัวข้างตาย มา ทำความหมายได้ดีนี่คือความดวงชะตาเรา นี่คือต้นทุนชีวิตธุรกิจของเราเนี่ยทำอยู่กับบ้านได้ขายออนไลน์ดีพื้นดวงดีดวงเด่นดวงใหญ่นะ นี่คือพื้นดวงชะตาต้นทุนชีวิตธุรกิจของเราทำได้หมด เพราะเราสามารถที่จะหยิบของข้างตัวข้างกายเมจิเชียนเป็นไพ่หมอดูเนี่ยจะเป็นหมอดูก็ยังดีเป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์ ขายที่บ้านขายกิจการขายออนไลน์ได้แต่ดวงลาภลอยไม่มีเนี่ยลุงก็จะบอกว่า บุญวาสนาคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราต้องหยิบอะไรที่เป็นตัวตนของเราเข้ามากันแล้วกัน เราจะขายทำกิจการที่บ้านที่พ่อแม่วางไว้แล้วก็ทำอะไรลงไปก็คือขายออนไลน์ดีเดี๋ยวดูช่วงเหตุการณ์ปัจจุบันอีกทีหนึ่ง นะ เหตุการณ์ปัจจุบันไพ่ยิปซีลุงไม่แนะนำให้ดูบ่อย6 เดือนดูครั้งหนึ่งซึ่งลุงก็จะดูให้ระยะ1 ปีก็เปิดถึงปี65มาดูว่าดวงชะตาเราเป็นไง เดี๋ยวดูช่วงอายุ ช่วงเหตุการณ์ปัจจุบัน เดี๋ยวตังวางไว้ให้ลุงยังวางไว้ได้ไหม
อ้าวของลูกก็ยัง <laughs> เหลือทอนมาให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่ายิปซีนี้
<laughs> ลืม
มันเป็นศาสตร์แห่งความลึกลับ12 ราศีเราไม่ต้องวางค่าครูก็ได้แต่ลุงจะบอกให้รู้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าเราจะศึกษาโหราศาสตร์เป็นหมอดูนะ เราอย่าไปดูเล่นไม่ได้เพราะถ้าดูเล่นมันจะเข้าตัว เพราะยิปซีพวกนี้มันจะมีศาสตร์แห่งความลึกลับเข้าอยู่ เพราะว่า เราจะดูเล่นหรือดูให้เพื่อนให้อะไรเราศึกษาเราจะดูแหละอย่างน้อยๆก็ต้องมีค่าครูเพราะเงินพวกนี้เป็นเงินเทวดา เราก็นำมาไปทำบุญก็ได้9 บาท 10 บาทก็อย่างน้อยๆหรืออะไรก็ได้เราก็เอาไปทำบุญซื้อข้าวใส่บาตรเพราะทำบุญให้กับเทวดาวางไว้เพราะว่าถ้า เราลืมหรืออะไรพวกเนี้ยเวลาเราดูไปมันจะตัวเรามันจะร้อนอย่างเงี้ย เหมือนกับลุงเนี่ย พอไม่มีค่าครูหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะอาการมันก็จะออกลักษณะเนี้ย เนี่ยลุงก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกพอตัวร้อนปุ๊บลุงถึงได้ถาม ลุงจะดูเหตุการณ์ปัจจุบันปี65มาดูว่าดวงชะตาเราเป็นไง ใช้มือซ้ายหยิบมาให้13 ใบดูเหตุการณ์ปัจจุบัน
13
ใช่ เป็นหมอดูได้นะ แต่ศึกษาจะ เปิดกิจการที่บ้านขายออนไลน์เราจะนั่นน่ะศึกษาได้เพราะอายุเรายังน้อย
หนูอยากทำแต่ตอนนี้หนูยังไม่มีทุนทำเนี่ย
เดี๋ยวก็มีเขาเริ่มต้นใหม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปทุ่มใจไปต้องไปปรับอะไรเยอะแยะหรอก
ค่ะหนูว่ากะว่าทำร้านเล็กๆไปก่อน
ทำเล็กๆไปก่อนบางทีคนเราชีวิตขึ้นมาเนี่ย บางทีเป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์ เริ่มจากรถเข็นเริ่มจากเป็น ขนาดเล็กไปเดี๋ยวก็ไปได้ อันนี้คือเหตุการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันไพ่ยิปซีลุงไม่แนะนำให้ดูบ่อย6 เดือนดูครั้งหนึ่งแต่ลุงจะเปิดดวงให้ระยะ1 ปี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครบ ราศีเกิดเราคนราศีเมษ โรคภัยอาเพศก็คือดาวมัจยูยังอยู่กับเรา ดาวมัจยูจะย้ายออกจากอยู่กับดวงชะตา คนราศีเมษ ก็คือ วันที่7 เดือน 7เมษก็คือดวงเมืองดวงโลก ดูตนุเหตุการณ์ปัจจุบันจากนี้ไปดวงชะตาเราเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดไปนี้ครับ ควีนถือถ้วยควีนก็คือเต้าหู้เต้าหวยความสุขความเร็จ อาหารการกินอุปโภคบริโภค หรือบางทีเราก็อย่าไป เป็นคนมีอะไรอย่าไปเก็บซ่อนไว้ในใจคนเดียวนะมีอะไรก็พูดออกมาเปิดเผยออกมาปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ยังดีเพราะดวงชะตาเราดาวพุธได้ตนุเศษ ดาวพุธคือพูดเจรจาค้าขายหรือความหมายปากศักดิ์สิทธิ์ หมอดูว่าปากศักดิ์สิทธิ์นะ หมอดูเวลาให้พรไทยมักจะประสบความสำเร็จมักจะแม่นยำ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่เราจะทำกิจกรรมที่บ้านได้เปิดร้านค้าขายที่บ้านดีขายออนไลน์ดีหรือเราจะศึกษาโหราศาสตร์ศึกษาหมอดูไพ่ยิปซีก็ดีเพราะดวงเรามีดวงความเป็นหมอดูบางทีสิ่งที่อยู่กับบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะเรายังไม่เคยเข้าใจในจริตชีวิตของเราเนี่ยเราเป็นหมอดูได้ตนุกระดุมพระดู เงินทองได้มาซื้อเป็นอสังหาเป็นบ้านไว้เงินทองได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายดวงชะตาปี65ก็ถือว่าดีอยู่แต่นุกดุมพระสัจจะดู เดินทางเพื่อนฝูงไพ่ราชินีไพ่ความสำเร็จเกี่ยวกับสตรีที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย เต้าหู้เต้าหวยกล้วยตุ๋นก๋วยเตี๋ยวคือเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคงตนุกดุมพระสัจจะพันธุ บ้าน ที่อยู่ที่สาย บ้าน สี่ดาบดาบก็คือ หยุดนิ่งไม่หมายติง ทำสิ่งใดที่อยู่กับบ้านที่อยู่ที่อาศัยดีเพราะว่าแบบนี้คือบางทีมันก็อาจจะเหนื่อยนะสุขภาพร่างกายก็คือการเจ็บป่วยให้เห็นการเจ็บป่วยเพราะสี่ดาบคือโรคป่วยตนุกดุมพะยะทะพันธุคุตะ โครงการโปรเจกต์โครงการโปรเจกต์ สิบไม้เท้าไม้เท้าคือการงานกิจการเหนื่อยแล้วคือมั่นคงตนุกดุมพะยะทะพันธุคุตะอริคือศัตรู ดีเลยทำเลยเนี่ยเพราะว่าไพ่ใบนี้คือกิจการส่วนตัวหรือไพ่แห่งการงานกิจการหาเงินได้จากหยาดเหงื่อแรงกายจากกิจการส่วนตัว เงินทองได้มาเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้น เริ่มต้นใหม่ๆอาจจะเหนื่อยแต่พอไปมันก็จะดีตนุกดุมะยะทะพันธุปุตตะ อาริปัตตนิคู่ของคู่รัก คู่ครองคู่รักไพ่ The Emperor ไพ่แห่งความสำเร็จโรคภัยอาเพศไพ่แห่งความหนักเหน็ดเหนื่อยหรือไพ่แห่งความร่ำรวยเหนื่อยแล้วคือมั่นคงปี65ดวงชะตาเราดีนะตนุกดุมะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะ ดูจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่การงานกิจการ เปลี่ยนจากฐานะหนึ่งไปฐานะหนึ่งซึ่งมันเปลี่ยนแปลงแล้วดีเพราะก้าวไม้เท้าอย่าไปอยู่กับที่อย่าไปอยู่แบบเดิมๆเพิ่มเติมก็คือเราคิดอะไรทำลงไปเลยทำแล้วจะดีตนุกดุมะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภะ ความสุขความเดือดความสมหวัง ให้ระวังอีกทีคือการนินทาการใส่ละ กล่าวหาการใส่ร้ายป้ายสีพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลใดที่มีคนอิจฉาความก้าวหน้าก็จะตกอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะมีคนนินทาขมิ่นไม่น่าหรือไร้สาเหตุอาดูการงาน การงานกิจการไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความมั่นคงคิงถึงไม้เท้าคือการงานนะดูโชคลาภ โชคลาภสามดาบทิ่มแทงหัวใจแล้วมัดระวังไว้อย่าไปค้ำประกันใครไพ่ใบนี้คือโดนทรยศหักหลัง ดูมีน่าชนะ อุปสรรคปัญหาถึงเวลาคลี่คลายด้วยตัวมันเองเพราะฉะนั้นถ้ามีอุปสรรคเราไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมากุ้มใจอะไรมากมายปล่อยเวลาระยะเวลาตัวตัดสิน บทสรุป The Lover ไพ่ความสำเร็จไพ่ความมั่นคงดวงชะตาปี65ดวงชะตาเราดีนะ คิดอะไรทำอะไรทำที่บ้านได้หรือทำกิจการหรือเปิดร้านอาหารหรือทำอะไรใหม่ๆดีเพราะไพ่นี้ก็เจ้าของกิจการส่วนตัว ควีนคือถ้วยเปิดเต้าหู้เต้าหวยอาหารการกิน เราถนัดเรื่องอาหารไหมล่ะ ขายถ้าไม่ถนัดเรื่องอาหารทำน้ำทำอะไรก็ได้ น้ำอะไรที่สมุนไพรอะไรพวกเนี้ยขายที่บ้านกิจการขายออนไลน์เพิ่มเติมเข้ามาดีให้ปี65ดวงชะตาเราดีนะให้ความสำเร็จนะเพราะควีนถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่เนี่ยมกราคมกุมภามีนาเมษาเป็นไพ่แห่งทำอะไรที่กิจการที่บ้านเราได้ประสบความสำเร็จพอเมษาพฤษภามิถุนา เงินเข้ามาแบบคมคำด้วย มีอะไรถามเพิ่มเติมนี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน ถาม
นะคะดวงที่ว่าแบบเหมือนอย่างของหนูอ่ะที่บอกว่าหนูต้องออกไปขายนอกที่อื่นอยู่บ้านไม่ได้อย่างเงี้ยแต่แล้วดวงของเขานี้ขายอยู่กับบ้านได้คือเป็นตลอดชีวิตไปเลยใช่ไหม
ได้ตลอดชีวิตแล้วเพราะพื้นดวงของเขาชีวิตต้องอยู่กับพ่อแม่เขาว่ากรรมะมาอยู่พันธุไงเขาว่าชีวิตต้องทำอะไรที่อยู่กับพ่อแม่หรืออยู่ที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยดี บางคนไม่
แล้วอย่างของหนูเนี่ย
ของเราต้องเดินจร
ใช่ค่ะหนูต้องไปขายที่อื่นอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ได้ต้องจร ได้
แล้ว
ก็ตีไวก็ถึงเวลาก็มันก็มีโอกาสได้เพราะว่าช่วงพอตีไวเราพอถึงเวลาก็มีเพราะว่าช่วงพื้นดวงชะตาเรามันดีอยู่แล้วช่วงอายุช่วงอนาคตอ่ะพอกลับมาได้ไม่ใช่ว่าคนเรามันจะเดินทางตลอดนะ
แต่ต่อไปคือหนูก็คงแบบก็แค่ได้เป็นแค่ผู้ช่วย
มัน ใช่ว่าต้องมาอยู่เนี่ยมันก็อยู่มาพึ่งลูกอยู่แล้วมาอยู่กับลูกอยู่แล้ว
คือ แต่หนูมีสองคนนะคะหนูผู้ชายหนูก็ให้ที่หนึ่งแล้วก็ผู้หญิงให้ขายอยู่กับบ้านแต่ผู้ชายหนูก็จะให้
คนเนี้ยอยู่กับบ้านเลยเพราะวีออฟจูนให้เขาขายอยู่บ้านเปิดร้านอะไรก็ได้เล็กๆหน่อยๆแต่ต่อไปเด็กทุกคนรุ่นใหม่เขาขายออนไลน์เก่งอยู่แล้วเขาศึกษาเรื่องออนไลน์
ค่ะ ทำพวกฟู้ดอะไรพวกนี้ที่
ใช่ทำแล้วขายออนไลน์เล่นๆขายแก๊สขายอะไรพวกนี้ได้ทำขายแก๊สขายอะไรขายออนไลน์แล้วก็ขายทางเนี่ยติดต่อทางสื่อสารได้
ขายแก๊สด้วยอะไรด้วย
ถ้าอยากจะดีก็เราก็ ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ เป็นหมอดูอีกทีก็ดีดูช่วงอายุอีกทีหนึ่ง ปากเราเนี่ยเป็นปากศักดิ์สิทธิ์นะ พยายามพูดแต่สิ่งดีๆไว้ อายุเรา28 ปีดูช่วงอายุตีวัยอีกทีหนึ่ง พูด เก่งๆไว้พูด ค้าขายก็พูด เพราะว่า หน้าเมตตาให้ดีใช้มือซ้ายตัด ใช้มือซ้ายหยิบไม้10 ใบช่วงอายุอีกทีนึง บางที บ้านเราทำเลไม่ดีแต่เราขายออนไลน์มันก็ได้คนบางทีมันทำอาชีพถูกจริตดวงชะตาเรา
แต่บ้านหนูอยู่ริมแม่น้ำ
โอ้ดีเลยเนี่ย
หนูอยากทำแต่ตอนนี้หนูยังไม่มีทุนนะคะไม่มีทุนทำ
ไม่ต้องไปลงทุนเยอะหรอกบางคนเขาเริ่มรถเข็น กอกกอกแกะค่อยเป็นค่อยไปมันก็ยังผลสุดท้ายก็ยังมีกิจการขนาดใหญ่เลย ปุ๊บนี่บ้านดีเพราะว่าไพ่ขึ้นมาทั้งพื้นดวงทั้งอะไรนะเพราะ Wheel of Fortune มันเป็นกงล้อมาสมบัติไงมันเป็นความหมายคำแล้วมั่นคง เนี่ย เดอะฟู อุปสรรคพามาปล่อยวาง การเดินทางการเหนื่อยเงินลงทุนหมุนเงินเก่ง เนี่ยความสำเร็จอาหารการกินอุปโภคทำแล้วได้ดีเพียงปีเราอย่าไปคิดถึงอดีตคิดมากก็แล้วกันเพราะไพ่ใบนี้นั้นมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เนี่ยเงินทองได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายจาก ความมั่นคง จริงๆถ้าเราเป็นคนที่มีให้ฝึกตนให้เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะเราอยู่บ้านเราค้าขายมีคนมารักเยอะชอบเยอะนะ ทำนะเมตตาให้ดีก็แล้วกันเพราะไพ่กัลยาณมิตรที่ดีเป็นไพ่เนื้อหอมเนี่ยครอบครัว อบอุ่นเนี่ยครอบครัวเป็นไพ่10ถ้วยความสำเร็จอุปสรรคปัญหา ถึงเวลามันก็คลี่คลาย ก็ยังดีที่บ้านเรา มันอยู่ริมแม่น้ำอยู่แล้ว อุปสรรคปัญหามันก็จะไหลไปตามน้ำเองใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยไปดวงเขาไม่อยู่แค่นี้ดวงเขาไปยังไปอีกไกลนะลองดูขายที่บ้านนั่นแหละทำอะไรก็ได้ที่เราถนัดแต่ จะบอกว่าทำน้ำอ่ะดีที่สุด น้ำเต้า พวก อะไรที่เขาทำให้เกิดประโยชน์อะไรพวกเนี้ยลองทำขายดู เราอยากขายพวกอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ใกล้น้ำแล้วบางทีน้ำดื่มน้ำอะไรที่เกิด เป็นสมุนไพรอะไรพวกนี้ดีอันเนี้ยเอาพกไว้
ตอนนี้เขาก็ช่วยหนูขายอยู่ค่ะ
ขายอะไร
ขายข้าวมันไก่
อ๋อข้าวมันไก่ข้าวก็ได้อาหารขายข้าวมันไก่ที่บ้านปุ๊บ ทำน้ำ
ค่ะ
เพิ่มนะเพราะน้ำเป็นตัวชูโรงชูโรงดีเป็น
ค่ะ เขา เขาก็คือเด็กวัยรุ่นเขาจะพัฒนาได้ดีกว่าหนูไง
ใช่มันพัฒนาแล้วก็ขายออนไลน์อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะขายที่บ้านนะขอให้โชคดีดวงปีนี้ดีครับโชคดีแผ่นดวงพกไว้ไปไหนมาไหนนึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวไว้พาลูกชายมา
เปิดดวงให้ลูกดีเปิดดวงให้ลูกผูกดวงให้หลานดีแผ่นดวงเราอธิษฐานจิตให้ลูก ให้ลูกพกไว้ทุกท้ออะไรให้เรานึกถึงพ่อแม่เราเนี่ยไม่มีพระอะไรไปเสริมดวงว่าพ่อแม่เราหรอกแผ่นดวงก็คือดวงชะตาเกิดของเรา ดวงนี้คือไม่ย้ายไปไหนหรอกตั้งแต่แม่คลอดเรามาเลยเขาว่าดวงจักรราศี นะขอให้โชคดีนะครับโชคดีครับโชคดีครับ
จ้ะขอบคุณนะคะ